เอาเลาะเบิ่งรถไฟศีรสะเกษพี่น้องจ้า
อ้าว เคารพธงชาติแล้วตัวนั้น
6 โมงแล้วเด้
ตัวนี้ตลาดรถไฟเหรอ
ตลาดหลังสถานีรถไฟ
จำได้บ่ เฮามานั่งกินกัน
โอ้ย มันขายกว่าเปิดถ่ายเนาะเนี่ยเนาะ
ยุ่งก็ยุ่งเนาะ
เออ น้ำหมูกะพ่อน้ำหมู
ก็กินไปแบบหิวหนาเมื่อยน้ำหิว
ทดท่อนะ จะกินหยังเนาะ
เออ
ป้ายอยู่ข้างหน้านะจ๊ะ เออ
นี่ป้ายข้างหน้า ชะลอให้หน่อย ตลาดโต้รุ่งศรีนคร เดี๋ยวใจเย็นลูก ใจเย็น
ตามรถตาม
ตามทางมันไป เฮาก็ชะลอไป
โอ้ย ผู้ใดได้ก็เอามาได้เด้อ
ได้แล้ว ได้แล้ว
มือบังกันเองเด้อนี่
โอเค โอเค เอาส่งแล้ว
ถ่ายปุ๊บส่งปั๊บเด้ บ่ได้ไว้จกตามันเด้
โอ้ย
บ่มีเน็ตกระจกตากันนะ ให้จีสิ จีไม่เคยกิน วิจารณ์หน่อยจี
เอ๊ะ มันเว่เว้ย ไปออกไปก็เขา
ไปพุ่นแหละ ถนนใหญ่จะค่อยเลี้ยวขึ้นครัว
มันเป็นวันเว
ขายดีอยู่นี่
โอ้ย ทุเรียน
ได้ขายตลอดเวลาแหละ
ทุเรียนไทยรถกูสิเน่าเลย กินออก ไปกินสาบสางออกอะ เผาทุเรียนไป เมื่อนั้นกูซื้อทุเรียนไปเพิ่น อู้ ดีใจว่าซั่น
ให้ไผ
ปักปอดเด้ พวกเขาไปซื้อนะ
อ๋อ
เอาสามล้อยังเหลืออยู่เด้อพี่น้อง สามล้อนครลำดวน นี่ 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 นี่ตลาดล่างทางรถไฟอันนี้
ไป
ตลาดเทศบาลนะ เขาสิขายตลาดข้างเทศบาลนั่นให้ บ้านบักกูมีเงินบ่ซั่น
อ้าว
เอามาเฮ็ดของบ่ เงินสิกินก็ยังบ่พอ
ซื้อตลาด
นี่เด้ร้านตัดผ้าตาสีเบิ่งข้างธนาคาร
เออ ร้านตัดผ้าไหมอะ
เออ บ่มือ
ร้านทอง
ได้มาอยู่ได้น่า ได้มาอยู่ตอนนาทินตัดชุดใหม่
คือคันๆ มดแดงเข้าไปกัดกู เข้าไปสูบยายังระรื่นชื่นลม ขึ้นไปขึ้นมา งูฉกกูซะเนาะ สัญญาเอามาหาขยะเลย โอ้ย ถัดไปมั้ง ถึงจะเป็นมองรถปิกอัพจอด
อีกซอยหนึ่งพุ่น แล้วก็เลี้ยว
บ่
ขวา
เดี๋ยว
ขวาของมึงนั่นแหละ ขวาบ้านใด ขวาซ้าย
มันถืกหายหลายนะ มันก็เลย
อีกำ อีเขาเลย อีจราจรไม่ครบหลักสูตร
เป็นออเปอเรเตอร์ก็เป็นยังก็เป็นหมด
เนี่ยก็ว่าไหม โอเปอเรเตอร์
เออ เป็นโอเปอเรเตอร์
คันว่า อสม. กะเถื่อน
เออ สมองเลอะเลือนมาแล้วตอนนี้
สมองหิหมด นี่เด้ร้านผ้าไหมแม่นบ่
เออ แถวนั่นแหละ แถว
เออ แถวนี้แหละน่ะ จำได้อยู่ แถวน่ะ นาทินมาตัด เด้ร้านผ้าไหมทันสมัยอีหยังค่ะ
เออ ร้านทันสมัย
เออ คิดว่า
เมือง
ศรีสะเกษ
ขวา
กราบเท้าแม่ย่าแน่นี่ มาใส่ในคลิปโลดนี่ กราบอยู่หมดคืน ตั้งแต่ตี
อยู่ไสล่ะ
6 ทุ่มฮอดตี 4 กราบบ่จบจักเทื่อ
เอาคนเบิ่งหลายก็มันก็มากราบหลายแล้วเนาะ
เสร็จแล้วก็ซ้ายนะ เข้าไปในห้างเลยบ่
เข้าไปในห้างได้ยังได้ รถก็ต้องจอดข้างนอกติ
อันนี้หยังต้า จะได้บอกท่านผู้ชม
ซุนเฮง
ซุนเฮงศรีสะเกษนะคะ
นี่คือกลางเมืองศรีสะเกษ
ซุนเฮง
เอ๊ะ เดี๋ยวตรงนี้คล้ายๆ ว่ามันสิเป็นคิวรถบ่ บขส. อยู่
ไม่
คิวรถอยู่ฝั่ง
นู่น
บ่ เอามีตำมั่วใน KFC บ่ เลิศ
ไปจอดไอ้ข้างหลังเลยเหรอ
ซอยเล็กๆ แล้วก็เลี้ยว
เดินไปเผื่อเห็นรองเท้าตรงรองเท้าแตะบูธข้างหลังที่มันขายของให้มันจังซี่
โอ้ย มันก็เตรียมโซเจ๋งมาแล้วเห็นบ่
เออ เงียบอีหลีจ้ะ
จักสิเฮ็ดจังได๋มัน
เนาะ คือกันหมดเลยนี่
เศรษฐกิจมันทั่วประเทศเลย
ตลอดชีวิต
เก่งสร้างนี่
ค่าแข้ง
แข้งสร้างอยากได้เราได้มาหลายๆ หรอ
นี่ตลาดกัน 100 เด้อจ้า
อันหอมกระเทียมดิ
ใส่
ลงก่อนไหม
ถามว่ามีกางเกงหอมกระเทียม เข้าไปในเพจศรีเกษบ่จังสิได้ เอาลงเลยแล้ว
เอา มาค่ะมา
โอเค
ให้อีไก่เทือนมาดันเดินหน้า มา
น้ำอะไร ตาล่ะ
แม่ไก่เทือนเดินก่อน
ตาเขาไม่บอก
จะเข้าไปในห้างเหรอ
หาเกิบนั่นแหละ
งามนะจ๊ะ
ด้านไหนนะนี่ บอกน่าจะไปเอาตะขอใส่ไว้แล้ว จักบาทแม่ เออ ราคา
อย่างว่า
คือแม่น้อยเวลามา
เออ นี่หลายที่สุดอะ ดีกว่าตลาดนัด
คนจะของต้องเอาแบบนี้
ฮะ ไม่ มันมีคนดูหลายคนไง หมายถึงว่า
มันมีตะขออยู่ไง
เข้าซอยเบิ่งกันว่า
นี่ตะขอใส่ได้เห็นบ่
เลือกลายก่อน แต่ลายนี้ก็
ซื้อโลดฮอนมากเลยพี่ น้าน้อยใส่ได้อยู่แบบส่งนี่
นี่อีกอันนึงยาว
อู้นี่งามกว่า
อันนี้สวยกว่า
ดูดีกว่า
นี่เนี่ย ชุดนี้สวยเลยนี่
เออ นี่แหละ
ปทุมสำเร็จ
ก็ซื้อไปเล่าเหมือนกัน ซื้ออยู่นี่เลย
ตาปทุมสำเร็จพ่อ
ซื้ออยู่นี่เลย
ซื้อในนี่แหละ เฮาเอากลับมาใส่ได้เด้ตา
นี่ตาต้องใส่แบบนี้เด้อลูก กระโปรงแบบนี้จะหุ่นดี
แต่ก็มีแล้ว
ตัวจักบาทแม่
690 จ้า
และไซส์เป็นยังไง
มีไซส์ M กับไซส์ L
ตายแล้ว ถึงเอา มันมาฮอดเฮาได้นี่ น่าจะ XL บ่ เกิน XL
เป็นรุ่นนี้มันจะมีแต่ M กับ L ค่ะ แต่ถ้าเป็น
แบบขยับตะขอบ่
บ้านมันเหรอ เอาไปไหน ถ้าเป็นออกเป็นสีแบบนี้
สีอย่างนี้หนูก็จะมี XL
อ๋อ แต่ว่าลาย เข้าเลื่อนตะขอได้แม่นบ่
เอาผู้ปกครองไปอะนะ ชุดผู้ปกครอง เอาคุณนายวางมือถือแล้วก็ลองหุ่นจ้ะ เพราะฉะนั้นจบ คุณนาย
ป๊าด หลังจากขี่รถเลาะศีรสะเกษแล้วพี่น้องก็มาแวะห้าง มาแวะห้างซื้อของใช้ของสอยไปให้พี่ชายแม่น้อยอีกคนหนึ่งเนาะ แล้วก็มาแวะซื้อของให้พี่ชาย แต่สุดท้ายจอดมุมไหนเราก็ซื้อกันเลยรัว จากของกินจากเสื้อผ้าพี่น้องล้นแล้วตอนนี้ล้นแล้ว ฮ้อนคัก ฮ้อนจะเหื่อออกอย่างตายออก ตอนนี้แม่น้อยเข้ามาอยู่ในรถแล้ว อยู่ข้างนอก รอเอื้อยกับหลานอีกคนหนึ่งยังบ่มานะคะ มารอบนี้แวะที่ไหนกินที่นั่นนะคะ สุดยอดเลย ฮ้อนแบบเหื่อแม่น้อยไหล ไหลย่อยเลยล่ะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ไปหลายที่เด้พี่น้อง นอนบ่พอแต่ว่าอ้วนขึ้น เพราะว่าจอดหม่องใดกินหม่องหั้นเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ เฮาก็มาศีรสะเกษ มาซื้อนั่นซื้อนี่ ย้อนรอยถอยหลังนะคะ ย้อนรอยถอยหลัง ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าโลตัส เออ โลตัสศีรสะเกษเนาะ หลานอยากกินพิซซ่า ก็เลยซื้อไปกินบ้านเนาะ แล้วก็มีกับข้าวจากตลาดกันทรมนำ ที่แรกว่าสิไปซื้อปลา มื้อนี้บ่มีปลา มีแต่เห็ด เห็ดหลายหลาย แต่ว่ามันก็ถ่ายยากพี่น้อง ถ่ายยากอีหลี เพราะว่ามันสิทธิส่วนบุคคล อันใดถ่ายแบบสะดวกก็สิถ่ายให้เด้อ ถ่ายบ่สะดวกก็เอาแบบว่า เอาพอแบบว่าพอสังเขปบ่ว่ากันเนาะ อาจจะมีคลิปสั้นแน่ คลิปยาวแน่ บางเทื่อมันก็บ่ไหวละ อีกอย่างหนึ่งต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวออก บ่ซั้นแม่น้อยสิลืมในการตัดต่อนะคะ